สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับผมทำแบบบอยนะครับ คลิปนี้จะมารีวิวแนะนำเครื่องตัดหญ้าตัวใหม่ที่ผมได้สั่งซื้อมาใช้งาน ตัวนี้เป็นเครื่องตัดหญ้าแบตเตอรี่ไร้สายของยี่ห้อ Nakita ยี่สิบเอ็ด โวลต์เป็นแบบทรงเครื่องน้ำมันนะครับ ที่ไร้เสียงควันและมลพิษสำหรับเครื่องตัดหญ้าไร้สายของ Nakita รุ่นทรงน้ำมันเนี่ยนะครับจะมีอยู่สองรุ่นคือ วี หนึ่ง แล้วก็ วี สอง ที่ผมสั่งซื้อมาเนี่ยเป็นรุ่นของ วี สอง นะครับใช้แบตเตอรี่ก้อนเดียว แล้วก็จะมีอีกรุ่นหนึ่งนะครับผมใช้แบตเตอรี่สองก้อน ผมสั่งซื้อไปใช้งานในราคา สองพันเก้าร้อย บาทนะครับให้แบตเตอรี่มาสองก้อน ผมซื้อในราคานี้นะครับได้ส่วนลดนิดหน่อย ตัวมอเตอร์เป็นแบบมอเตอร์ brushless นะครับไร้แปรงถ่านพร้อมเฟืองเกียร์ที่ให้กำลังแรงประสิทธิภาพสูงทนทานใช้งานได้นาน แล้วก็มีน้ำหนักที่เบาความเร็วรอบนะครับ เจ็ดพันห้าร้อย รอบต่อนาที ความยาวตัวเครื่อง หนึ่งเมตรหกสิบ เซนติเมตร เดี๋ยวเรามาแกะกล่องดูอุปกรณ์ข้างในกันนะครับว่าเขาให้อะไรกันมาบ้าง แกะออกมาแล้วนะครับก็จะมีประมาณนี้เลยสำหรับคู่มือการใช้งานนะครับก็จะเป็นภาคภาษาไทยสามารถดูรายละเอียดการประกอบตัวเครื่อง การดูแลรักษาเครื่องได้แบบง่ายๆ แบตเตอรี่ของ Nakita นะครับความจุ สี่ แอมป์ สองก้อน พร้อมแท่นชาร์จแบตเตอรี่หนึ่งชุดมีการ์ดบังสะเก็ดหนึ่งอัน สายสะพายบ่าหนึ่งชุด ชุดใบตัดนะครับเขาจะให้ใบตัดแบบใบตัดวงเดือนมาสามใบด้วยกัน แล้วก็ใบตัดทรงมะละกอหนึ่งใบ แล้วก็ชุดจานเอ็นตัดหญ้ามาหนึ่งชุด พร้อมด้วยประแจถอดประกอบหนึ่งชุด นี่ก็จะเป็นชุดตัวเครื่องตัดหญ้านะครับ โดยเครื่องตัดหญ้าของ Nakita รุ่นนี้นะครับ มอเตอร์เนี่ยจะอยู่ด้านบนนะครับ ส่วน ตัวหัวเฟืองเกียร์ก็จะเป็นเหมือนเครื่องตัดหญ้าน้ำมันทั่วไปหัวเกียร์มาตรฐานนะครับ ล็อกใบได้แน่นนะครับ ตัดในน้ำได้เลย เฟืองเกียร์มอเตอร์ด้านบนจะมีการทดเกียร์เพื่อลดการกินแรงของมอเตอร์ แล้วก็ช่วยให้มอเตอร์เนี่ยระบายความร้อนได้ดีด้วย ต่อไปมาดูตัวแบตเตอรี่กันนะครับ ซึ่งแบตเตอรี่ของ Nakita เนี่ยเป็นแบบลิเธียมไอออนคุณภาพสูง แรงดัน สิบแปดถึงยี่สิบเอ็ด โวลต์ ความจุก้อนนี้นะครับก็ สี่ แอมป์นะครับ สามารถเช็คไฟในแบตเตอรี่ได้นะครับ โดยการกดปุ่มด้านหน้าตรงนี้เลย ก็จะมีไฟขึ้นที่ด้านข้าง แบตเตอรี่ Nakita Power Share สามารถใช้งานร่วมกับเครื่องมือไร้สายของ Nakita ได้ทุกรุ่นเลย เวลาที่ซื้อเครื่องตัดหญ้ามาใหม่ๆนะครับ ก่อนใช้งานให้เราทำการชาร์จแบตเตอรี่ด้วยแท่นชาร์จให้เต็มเสียก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะมาประกอบตัวเครื่องกัน ผมจะประกอบด้ามจับนะครับ แล้วก็ด้ามคันเร่งก่อนเวลาที่เราจะใส่นะครับ เราก็จะกะประมาณช่วงกลางของตัวล็อกด้ามจับ ใส่แล้วก็ล็อกน็อตไว้ก่อน แล้วก็เอาอีกด้ามหนึ่งนะครับมาใส่ ตรงนี้เราสามารถกะระยะด้ามจับได้นะครับ เราจะให้โยกไปทางด้านหน้าหรือด้านหลังก็ได้ ตามแต่ที่เราจะถนัดเลย แล้วก็ตัวล็อกด้ามจับนี่ก็สามารถเลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะครับ ให้มันอยู่ในจุดที่เราต้องการได้ ต่อไปก็มาใส่การ์ดบังสะเก็ด เราสามารถเลือกระยะติดตั้งได้นะครับ โดยที่เราก็กะระยะของใบตัดที่เราจะใส่ด้วยนะครับ ใส่เสร็จแล้วก็ขันน็อตให้แน่น การใส่ใบตัดนะครับ ให้เราถอดฝาครอบป้องกัน แล้วก็แหวนล็อกใบตัดออก โดยการหมุนน็อตตามเข็มนาฬิกา แล้วก็เอาประแจนะครับ มาสอดล็อกแกนใบตัด เอาใบตัดมาใส่ แล้วก็ใส่แหวนล็อกใบตัด เอาฝาครอบป้องกันสวมทับเข้ามา แล้วก็ขันน็อตล็อกให้แน่นนะครับ โดยการขันน็อตแบบทวนเข็มนาฬิกานะครับผม คล้องใส่สายสะพายจะมีห่วงเกี่ยวทั้งสองด้าน ต่อไปก็เอาแบตเตอรี่มาใส่นะครับ กดปุ่มเปิดเครื่องก็จะมีสถานะโชว์แบบนี้ เดี๋ยวเรามาลองเปิดฟังเสียงเครื่องกันดูนะครับ นี่นะครับผมเสียงนิ่มดีเลยนะครับ ตัวมอเตอร์เนี่ยจะมีระบบ Soft Start นะครับ โดยมอเตอร์เนี่ยจะค่อยๆเร่งความเร็วขึ้น จะไม่มีการกระชากตอนเปิดเครื่อง และตัวคันเร่งนะครับ ถ้าเราไม่ต้องการจะบีบคันเร่งโดยตลอดนะครับ เราสามารถล็อกตัวคันเร่งได้ ทำให้เราเนี่ยจับได้ถนัดสบายขึ้นนะครับ และนอกจากคันเร่งที่ด้ามมือจับแล้วนะครับ ก็ยังมีปุ่มคันเร่งตรงก้านตัดด้วย ซึ่งบางคนเนี่ยอยากจะใส่ด้ามมือจับขนาดเล็ก ก็จะมีสวิตช์คันเร่งที่ด้านล่างตรงนี้นะครับ หรือ จับได้สะดวกในกรณีที่เราต้องการตัดแต่งกิ่งไม้นะครับ ก็จะจับแล้วก็เปิดเครื่องใช้งานได้สะดวกสบายขึ้น และนอกจากจะใช้แบตเตอรี่ของ Nakita ได้แล้วนะครับ ถ้าใครมีแบตเตอรี่ของ Makita หรือยี่ห้อที่มี ขั้วเสียบเหมือนกันนะครับ ก็สามารถนำมาสวมเปลี่ยนใช้งานกันได้เลย เดี๋ยวผมจะไปทำการทดสอบการตัดให้ดูกันนะครับ ผมจะใส่ใบตัดวงเดือนตัดกันก่อน ก็ตัดได้ดีเลยนะครับ ตัดง่ายสบายๆเลย สำหรับแบตเตอรี่หนึ่งก้อนนะครับ เราสามารถใช้งานในการตัดได้ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบห้า นาที และนอกจากใบตัดวงเดือนจะตัดหญ้าได้โดยทั่วไปแล้วนะครับ เราต้องการจะตัดแต่งกิ่งไม้ต่างๆ ก็สามารถตัดแต่งกิ่งได้ง่ายนะครับ ด้วยฟันใบเลื่อยวงเดือนที่คมนะครับ จึงตัดแต่งกิ่งไม้ได้รวดเร็วดี เปลี่ยนมาใส่ใบตัดทรงมะละกอดูกันมั่งนะครับก็ตัดหญ้าได้ดีเหมือนกันนะครับ ตัดได้เร็ว หญ้ารกๆก็เอาอยู่เลย ค่อยๆตัดนะครับ ค่อยๆเลาะไป ไม่มีปัญหา และบ้านใครนะครับที่มีพื้นดินมีหินเยอะนะครับ ก็ต้องใช้จานเอ็นตัดหญ้านะครับ จะช่วยเรื่อง สะเก็ดหินกระเด็นได้ดี ก็ตัดง่ายแต่การใช้เอ็นตัดหญ้านะครับมาตัดเนี่ยก็อาจจะกินแบตเตอรี่สักนิดหน่อย ก็โอเคครับผมเดี๋ยวเรามาสรุปการใช้งานของเครื่องตัดหญ้า Nakita ตัวนี้กันนะครับเท่าที่ทดลองตัดหญ้าดูนะครับ ก็ใช้งานได้ดีเลยนะครับ น่าพอใจระดับหนึ่งเลย เสียอย่างเดียวนะครับ ปรับความเร็วไม่ได้ แต่สำหรับในราคานี้ก็ถือว่าคุ้มอยู่นะครับ ตัวเครื่องไม่ก้องแก๊งเลย ใครที่ต้องการเครื่องตัดหญ้าไร้สายที่มีราคาไม่ค่อยแพงสักเท่าไหร่นะครับ แต่ใช้งานได้ดีเครื่องตัดหญ้า Nakita ตัวนี้ก็เป็นอีกตัวเลือกตัวหนึ่งนะครับ ที่น่าสนใจเลยครับผมสำหรับใครที่สนใจจะสั่งซื้อหรือดูรายละเอียดรุ่นต่างๆเพิ่มเติมนะครับ ผมก็จะแปะลิงก์เอาไว้ให้ใน description หรือในช่องคำอธิบายของคลิปนี้นะครับ แล้วก็ที่ต้นคอมเมนต์ของคลิปนี้ เราสามารถสั่งซื้อมาใช้งานนะครับ โดยการกดที่ตัวลิงก์นี้ได้เลยนะครับผมก็ครบถ้วนนะครับผมสำหรับการรีวิวเครื่องตัดหญ้าไร้สายของ Nakita คลิปนี้ก็ขอจบรายละเอียดเอาไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ไว้ก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปนี้ลากันไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ